สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ Anywhere Anytime โรงเรียนอนุบาลสมุทรสาคร รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันครับ พบกับพี่ AB Robot กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ AB Robot มีการเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ที่จะพาน้องๆทุกคนมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ พลังงานไฟฟ้าถือว่าเป็นพลังงานที่สำคัญที่นำมาใช้กันในทุกๆกิจกรรมของมนุษย์ครับ โดยที่พลังงานไฟฟ้าที่เราใช้กันนั้น ผลิตมาจากในหลายๆ ภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผลิตจากแก๊สธรรมชาติ ผลิตจากถ่านหิน ผลิตจากพลังงานที่เป็นพลังงานหมุนเวียน เช่น พลังงานจากแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ พลังงานจากกังหันลม หรือพลังงานจากเขื่อนนั่นเองครับ น้องๆครับพลังงานไฟฟ้าที่มีการผลิตกันแล้วนั้น จะต้องมีการส่งต่อไปยังครัวเรือนต่างๆ เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ และก็ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ แต่เด็กๆรู้ไหมครับว่า จากแหล่งกำเนิดพลังงานที่มีการผลิตพลังงานจากส่วนต่างๆ ส่งมายังเราที่เป็นผู้ใช้งานผ่านอะไร ถูกต้องแล้วครับ สิ่งนั้นก็คือสายไฟส่งพลังงานไฟฟ้านั่นเองครับ เด็กๆครับ เราเรียนกันมาแล้วในส่วนของตัวนำไฟฟ้า ซึ่งเป็นวัสดุที่พลังงานไฟฟ้าสามารถไหลผ่านได้ตั้งแต่ตอนป .4 ใช่ไหมครับ เราใช้ความรู้เกี่ยวกับตัวนำไฟฟ้านั่นแหละครับ มาใช้ในการส่งต่อพลังงานไฟฟ้า จากแหล่งผลิตไฟฟ้าต่างๆ ส่งมาถึงเราที่เป็นผู้ใช้งาน และมีการนำเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อเข้ากับแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า เพื่อที่จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานตามที่เราต้องการนั่นเองครับ เด็กๆรู้ไหมครับว่าตั้งแต่กระบวนการผลิตมาจนถึงเราที่เป็นผู้ใช้งานนั้น เราเรียกสิ่งนั้นว่าอะไร ถูกต้องครับ เราเรียกสิ่งนั้นว่า วงจรไฟฟ้านั่นเองครับ วงจรไฟฟ้าเป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้าไหลจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ผ่านตัวนำไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้า สุดท้ายแล้วไหลกลับเข้าสู่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเดิม เรียกว่าการไหลแบบครบวงจรครับ ในลักษณะตามภาพเลยนะครับเด็กๆ และเด็กๆรู้ไหมครับว่าในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนั้น มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ส่วนประกอบสำคัญของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายมีดังนี้ครับ 1. แหล่งกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งทำหน้าที่ในการให้พลังงานไฟฟ้า ยกตัวอย่างเช่นถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่ครับ 2. ตัวนำไฟฟ้าทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้า หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ 3. อุปกรณ์ไฟฟ้าทำหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานรูปแบบต่างๆ แล้วเราก็นำมาใช้ประโยชน์นั่นเองครับ รู้หรือไม่ครับว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีอยู่มากมายนั้น มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้ามาใช้ประโยชน์ในรูปแบบใดบ้าง ยกตัวอย่างเช่น พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานแสง ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟ ไฟฉาย หลอดไฟ หรือโทรทัศน์ที่ให้แสงสว่างในการรับชมนั่นเองครับ การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานคลื่นเสียง ยกตัวอย่างเช่น โทรโข่ง หูฟัง โทรศัพท์ การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานความร้อน ยกตัวอย่างเช่น เตาไฟฟ้า กระทะไฟฟ้า เครื่องทำน้ำอุ่น เตารีด เป็นต้นครับ นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกล ยกตัวอย่างเช่น พัดลม เครื่องปรับอากาศ พัดลมในตู้เย็น รวมไปถึงสกูตเตอร์ไฟฟ้า หรือจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่มีการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานกล หรือพลังงานหมุนนั่นเอง เด็กๆครับ นอกจากอุปกรณ์ในวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้ว ยังมีอุปกรณ์เสริมอื่นอีกที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้า และควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้า สิ่งนั้นเราเรียกว่าสวิตช์ไฟฟ้าครับ เมื่อต่อวงจรไฟฟ้าจะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านในวงจร โดยมีสวิตช์ทำหน้าที่ในการควบคุมกระแสไฟฟ้านั่นเองครับ โดยวงจรไฟฟ้าจะถูกแบ่งออกเป็น2แบบใหญ่ๆครับ แบบแรกเรียกวงจรปิด หากต่อวงจรไฟฟ้าแบบครบวงจร และเครื่องใช้ไฟฟ้าสามารถทำงานได้ เราจะเรียกว่าวงจรปิดครับ อย่างในตัวอย่างหลอดไฟฟ้ากำลังทำงาน แบบนี้เรียกว่าวงจรปิดครับ ต่อไป วงจรเปิดครับ หากต่อวงจรไฟฟ้าไม่ครบวงจร โดยปลดสายไฟเส้นใดเส้นหนึ่งออก หรือยกสวิตช์ขึ้น และเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้ เราจะเรียกวงจรในลักษณะนี้ว่าวงจรเปิดครับ เอาละครับเด็กๆ เราจะไปเรียนรู้การต่อวงจรอย่างง่ายด้วยวิธีการต่างๆ โดยใช้องค์ประกอบของวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย 3 อย่าง นั่นก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้า และอุปกรณ์ไฟฟ้า ในที่นี้จะใช้ถ่านไฟฉาย สายไฟ และหลอดไฟฟ้าครับ เราไปพบกับห้องเรียนทดลองแสนสนุกกับคุณครูใบบอลกันเลยครับ
สวัสดีครับเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์แสนสนุกกับคุณครูใบบอลครับ เด็กๆครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าจากพี่ AB Robot ไปแล้วนะครับเด็กๆก็จะรู้ความหมายของวงจรไฟฟ้าว่าวงจรไฟฟ้านั้นเป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้าไหลมาจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าผ่านตัวนำไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าสุดท้ายแล้วไหลกลับเข้าสู่วงจรเดิมนะครับเขาก็จะเรียกว่าครบวงจรก็จะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานั้นสามารถทำงานได้ครับเด็กๆครับในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนั้นนะครับก็จะมีองค์ประกอบที่สำคัญพื้นฐานนะครับอยู่ทั้งหมด3ส่วนได้แก่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าซึ่งทำหน้าที่ในการให้พลังงานนะครับตัวนำไฟฟ้าครับซึ่งทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าครับสุดท้ายก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานตามที่เราต้องการนั่นเองครับ เอาละครับเด็กๆครับวันนี้ครูใบบอลจะมาสาธิตการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายในการทดลองวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองวันนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายครับอย่างแรกก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าครับซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นถ่านไฟฟ้าหรือถ่านไฟฉายครับ 2 ตัวนำไฟฟ้านั่นก็คือสายไฟฟ้าครับ และสุดท้ายอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้ในวันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานแสงสว่างนั่นก็คือหลอดไฟฟ้าครับ ขั้นตอนในการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับตัวอย่างแรกเราจะใช้1เซลล์ไฟฟ้าหรือก็คือ1ถ่านไฟฟ้านะครับต่อเข้ากับ1หลอดไฟฟ้าและมีสายไฟเพียงแค่1เส้นนะครับเรามาดูกันครับว่าเราจะสามารถต่อวงจรไฟฟ้าโดยใช้สายไฟ1เส้นได้หรือเปล่าโดยมีขั้นตอนและวิธีการดังนี้ครับ 1. นำปลายด้านล่างส่วนที่เป็นโลหะของหลอดไฟฟ้าแตะเข้ากับขั้วบวกของถ่านไฟฉายครับ 2. นำสายไฟฟ้าต่อเข้ากับด้านข้างบริเวณที่เป็นโลหะของหลอดไฟฟ้า 3. นำปลายสายไฟฟ้าที่เหลือต่อเข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉายครับ สังเกตที่บริเวณหลอดไฟฟ้านะครับ เห็นไหมครับเด็กๆหลอดไฟค่อยๆสว่างขึ้นมาแล้ว เนื่องจากกระแสไฟฟ้าเดินทางจนครบวงจรเราเรียกลักษณะนี้ว่าวงจรปิดครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 จะเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าในกรณีที่มีถ่านไฟฟ้าหรือเซลล์ไฟฟ้า 1 เซลล์ มีหลอดไฟฟ้า 1 หลอด และต่อวงจรโดยใช้สายไฟฟ้าทั้งหมด 2 สายครับ มีขั้นตอนการต่อวงจรไฟฟ้าดังนี้ครับ 1. ต่อปลายด้านหนึ่งของสายไฟฟ้าแต่ละเส้นเข้ากับขั้วบวกและขั้วลบของถ่านไฟฉาย 2. นำปลายสายไฟฟ้าที่เหลือเส้นที่ 1 ต่อเข้ากับปลายด้านล่างของหลอดไฟฟ้า 3. นำปลายของสายไฟฟ้าอีกเส้นต่อเข้ากับบริเวณโลหะของหลอดไฟฟ้า เด็กๆสังเกตไหมครับว่าหลอดไฟฟ้าค่อยๆสว่างขึ้น นั่นหมายความว่าวงจรไฟฟ้านี้เป็นวงจรปิด หมายถึงกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานได้นั่นเองครับ นั่นคือการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย โดยใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับวงจรไฟฟ้า 3 อย่าง นั่นก็คือเซลล์ไฟฟ้า 1 เซลล์ ตัวนำไฟฟ้าซึ่งเป็นสายไฟและหลอดไฟฟ้าครับ แต่ในการปฏิบัติการต่างๆ แน่นอนครับว่าต้องมีอุปกรณ์เสริมเพื่อง่ายต่อการต่อวงจรไฟฟ้าครับ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เป็นถ่านไฟฉาย เรามักจะพบอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับใส่ถ่านไฟฉายที่เรียกว่ารางถ่านไฟฉายครับ เราสามารถที่จะใส่ขั้วบวกขั้วลบต่อเข้าไปบริเวณรางถ่านไฟฉายได้เลยครับ เด็กๆจะสังเกตนะครับว่าจุดที่ต่อจากถ่านไฟฉายนั้นจะมีโลหะยื่นออกมา ซึ่งสะดวกในการต่อวงจรไฟฟ้านั่นเองครับสำหรับหลอดไฟฟ้าจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการต่อวงจรไฟฟ้า นั่นก็คือฐานหลอดไฟ โดยเราสามารถที่จะใส่หลอดไฟฟ้าเข้าไปที่บริเวณฐานหลอด และง่ายต่อการต่อวงจรครับ สีที่บริเวณฐานหลอดไฟฟ้านั้น จะเป็นการบ่งบอกในส่วนของขั้วไฟฟ้า ซึ่งสีแดงมักจะนิยมใช้แทนขั้วบวก และสีดำมักจะนิยมใช้แทนขั้วลบครับ ในการต่อวงจรไฟฟ้าที่มีอุปกรณ์เพิ่มเติมสำหรับการต่อวงจรไฟฟ้านั้น จะสะดวกในการต่อวงจรไฟฟ้า และง่ายต่อการศึกษาการไหลของกระแสไฟฟ้าครับ โดยกระแสไฟฟ้านั้นจะไหลจากขั้วบวกของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ผ่านตัวนำไฟฟ้า ผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้า และไหลกลับมายังขั้วลบของวงจรไฟฟ้าครับ เอาละครับเด็กๆเรามาลองต่อวงจรไฟฟ้ากันเลยครับ โดยคุณครูจะนำสายไฟสีแดงต่อเข้ากับบริเวณฐานหลอดไฟที่เป็นช่องสีแดงแทนขั้วบวก แล้วต่อเข้ากับบริเวณขั้วบวกของถ่านไฟฉายครับ จากนั้นคุณครูจะเอาสายไฟสีดำซึ่งแทนบริเวณที่เป็นขั้วลบต่อเข้ากับหลอดไฟฟ้าและต่อเข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉายเด็กๆสังเกตที่บริเวณหลอดไฟกันนะครับ เห็นไหมครับว่าหลังจากที่เราต่อวงจรไฟฟ้าอย่างสมบูรณ์แล้วนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกผ่านตัวนำไฟฟ้าไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าและสุดท้ายไหลกลับมายังขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้าและทำให้วงจรนี้เป็นวงจรปิดและทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้านั้นทำงานในที่นี้ก็คือหลอดไฟฟ้าสว่างขึ้นมานั่นเองครับ การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายในชีวิตประจำวันเรานั้นมีให้เห็นเยอะแยะมากมายเลยครับ นอกจากการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายแล้วนั้นยังมีการต่อวงจรไฟฟ้าอีกหลากหลายประเภทซึ่งเหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกันไปในครั้งหน้าคุณครูใบบอลจะพาเด็กๆมาต่อวงจรไฟฟ้าแบบต่างๆกันเพื่อมาเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าให้มากขึ้นนะครับและพบกันใหม่ในช่วงห้องทดลองแสนสนุกกับคุณครูใบบอลสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
รู้หรือไม่ ตัวนำไฟฟ้าที่นิยมนำมาทำสายไฟคืออะไร ระหว่าง แร่ทองคำแร่เงิน หรือแร่ทองแดง เฉลย แร่ทองแดง ซึ่งแร่ทองแดงเป็นโลหะที่นิยมใช้กันมากที่สุดในการนำไฟฟ้า เพราะมีค่าการนำไฟฟ้าสูงเป็นอันดับ2รองจากเงิน อีกทั้งยังนำความร้อนได้ดี มีความแข็งแรงและดัดโค้งงอโดยไม่เปราะหักง่าย ส่วนใหญ่นิยมใช้กับไฟฟ้าที่ต้องติดตั้งภายในอาคาร บ้านเรือน และใต้ดิน ส่วนการต่อวงจรไฟฟ้าภายในบ้านทำได้โดยนำเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ต่อเข้ากับเต้ารับ เครื่องใช้ไฟฟ้าจึงจะทำงานได้ครับ
เอาละครับน้องๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของวงจรไฟฟ้า อุปกรณ์ในวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย แล้วก็การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายไปแล้วนั้น ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้ากันครับ เด็กๆรู้ไหมครับทำไมเราต้องมีการเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย เหตุผลก็คือเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจและง่ายต่อการศึกษาเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้า รวมไปถึงมีการต่อยอดในการออกแบบวงจรไฟฟ้าต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ก่อนที่เราจะไปเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าได้นั้น ต้องรู้จักสัญลักษณ์ที่แสดงส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้ากันครับ จำได้ไหมครับ TPAB Robot บอกว่าในวงจรไฟฟ้ามีอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างง่ายอยู่ แน่นอนครับว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างง่ายเหล่านี้ ย่อมที่จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองดังนี้ครับ เซลล์ไฟฟ้า เซลล์ไฟฟ้าถือได้ว่าเป็นแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้าที่สำคัญมากในวงจรไฟฟ้าครับ โดยเราจะใช้สัญลักษณ์แบ่งออกเป็น2แบบนะครับ แบบแรกในกรณีที่เป็นเซลล์ไฟฟ้า1เซลล์จะใช้สัญลักษณ์ดังภาพเลยครับ แต่ถ้าต่อหลายเซลล์หรือมีถ่านไฟฉายหลายก้อน เราก็จะเขียนสัญลักษณ์เพิ่มเข้าไปครับ โดยที่สัญลักษณ์ที่เป็นขีดยาวจะแทนส่วนที่เป็นขั้วบวก ขีดสั้นจะแทนส่วนที่เป็นขั้วลบครับ ในกรณีที่เรามีการต่อเซลล์ไฟฟ้าหลายเซลล์ในลักษณะแบบด้านล่าง แบบนี้เราอาจจะเรียกว่าแบตเตอรี่ก็ได้ครับ ต่อไปเป็นสายไฟฟ้า หรือตัวนำไฟฟ้าจะใช้เส้นตรงธรรมดาในการแสดงสัญลักษณ์นั่นเองครับ อุปกรณ์ถัดไปเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานแสง นั่นก็คือหลอดไฟฟ้าครับ นิยมใช้สัญลักษณ์2แบบ นั่นก็คือแบบแรกวงกลมกากบาท และแบบที่2 ซึ่ง2สัญลักษณ์นี้มักจะนิยมใช้กันมากครับ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานเสียง ในที่นี้คือหลอดไฟฟ้าจะใช้สัญลักษณ์ดังภาพเลยครับ ต่อไปอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นพลังงานกล หรือพลังงานในการหมุน นั่นก็คือมอเตอร์ครับ จะใช้สัญลักษณ์เป็นวงกลม และมีตัว M กำกับ ซึ่งย่อมาจากคำว่ามอเตอร์นั่นเองครับ สุดท้ายคือสวิตช์ไฟฟ้า ซึ่งสวิตช์ไฟฟ้านั้นจะมีอยู่2กรณีครับ กรณีที่เป็นสวิตช์แสดงวงจรปิด วงจรปิดจำได้ไหมครับ มันคือวงจรที่กระแสไฟฟ้าไหลครบวงจร ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าสามารถทำงานได้ แบบนี้จะใช้สัญลักษณ์ดังภาพครับ ต่อไปในกรณีที่สวิตช์ไฟฟ้าทำให้วงจรเปิด วงจรเปิดคือวงจรที่กระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจร ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ทำงาน จะใช้สัญลักษณ์ดังภาพครับ เอาละครับ เรามาดูตัวอย่างการเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันครับ ตัวอย่างแรกในกรณีที่เรามีเซลล์ไฟฟ้า 1 เซลล์และหลอดไฟฟ้า 1 หลอด ต่อเข้ากับสายไฟหรือตัวนำไฟฟ้า 2 เส้น จะใช้สัญลักษณ์แทนดังนี้ครับผม ต่อมา ถ้า PAB Robot เพิ่มเป็นหลอดไฟฟ้า 2 หลอด เราก็จะเขียนสัญลักษณ์เพิ่มเข้าไป 2 หลอดแบบนี้ครับ เด็กๆสังเกตที่เซลล์ไฟฟ้า ถ้าเป็นขั้วบวก เราจะใช้ขีดยาวกว่าขั้วลบนะครับ และจะอยู่ด้านเดียวกันแบบนี้นั่นเองครับ ต่อไปในกรณีที่มีเซลล์ไฟฟ้า2ก้อนต่อกันแบบนี้ ก็จะทำการเขียนสัญลักษณ์ของเซลล์ไฟฟ้าแบบดังภาพนั่นเองครับ และแบบนี้สังเกตไหมครับว่าหลอดไฟไม่สว่างเพราะอะไรเอ่ย ถูกต้องครับเพราะว่าสวิตช์มันเปิดอยู่นั่นเองครับแบบนี้เราเรียกว่าวงจรเปิดครับ ต่อมาถ้าต่อเซลล์ไฟฟ้า2ก้อน หลอดไฟฟ้า1หลอดไฟฟ้าและเป็นสวิตช์ปิดเราก็จะเขียนสัญลักษณ์แผนภาพวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายแบบนี้นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆจำได้หรือเปล่าว่าวงจรไฟฟ้าเป็นอย่างไร มีความหมายแบบไหน และมีการเขียนแผนภาพแสดงวงจรไฟฟ้าอย่างไร เอาเป็นว่าเรามาทบทวนความรู้กันในช่วงจำได้หรือเปล่า แผนภาพใดเป็นการเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าจากการต่อวงจรไฟฟ้าจากภาพด้านล่างครับ ระหว่าง ภาพที่1กับภาพที่2เฉลยภาพที่2นั่นเองครับ สังเกตที่เซลล์ไฟฟ้านะครับเรามีเซลล์ไฟฟ้าเพียงแค่1เซลล์ดังนั้นจึงเขียนสัญลักษณ์เพียงแค่1สัญลักษณ์ครับและในกรณีนี้มีสวิตช์ไฟฟ้าซึ่งเป็นสวิตช์ของวงจรปิดจะเขียนสัญลักษณ์ให้เป็นสวิตช์ปิดและมีหลอดไฟเพียง1หลอดจึงต่อในลักษณะดังภาพที่2นั่นเองครับ เอาละครับเด็กๆการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับพี่ AB Robot ในคลังห้องเรียนออนไลน์ Anywhere Anytime โรงเรียนอนุบาลสมุทรสาครเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมสแกน QR Code เพื่อไปเล่นเกมแบบทดสอบหลังเรียนกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ